ครับคำถามที่สาวๆต้องรู้นะครับในการเสริมหน้าอกเนี่ยมีความสำคัญมากเลยเราเสริมหน้าอกมาแล้วแล้วเกิดมีลูกเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเวลาเราตั้งครรภ์เนี่ยตัวหน้าอกจะขยายเพื่อรองรับการมีน้ำนมเพื่อจะเลี้ยงดูบุตรเราเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแน่นอนประเด็นแรกนะครับเพราะว่าเนื่องจากหน้าอกมีการขยายโตขึ้นหลังจากให้นมก็เริ่มมีการหย่อนคล้อยอันนี้เราต้องแก้แล้วเราก็ปรึกษาคุณหมอได้ในประเด็นที่1นะครับส่วนในประเด็นที่2ถามว่าเอ๊ะเสริมหน้าอกมาแล้วมีถุงนมอยู่ในหน้าอกแล้วมันจะให้นมบุตรได้ไหมปลอดภัยไหมอันนี้ครับหมอให้ดูแผนภาพง่ายๆเลยเราจะได้เข้าใจนะครับอันนี้ก่อนเสริมเห็นไหมครับไอ้ตัวสีแดงๆนี่คือต่อมน้ำนมไอ้สีอ่อนๆตรงนี้ที่เป็นเส้นๆเนี่ยคือท่อน้ำนมโดยเทคนิคแล้วเนี่ยการเสริมแบบใต้เนื้อนมหมอที่มีความชำนาญเขาต้องไม่ไปยุ่งส่วนที่เป็นต่อมน้ำนมกับท่อน้ำนมนะครับเขาจะต้องทำหลังต่อต่อมน้ำนมกับท่อน้ำนมอันนี้กรณีที่1กรณีที่2บางคนที่เนื้อน้อยตอนเสริมนะครับคุณหมอเลือกใช้วิธีใต้กล้ามเนื้อจะเห็นว่าสีแดงๆเนี่ยคือกล้ามเนื้อถูกไหมครับมีการยกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้ววางไว้หน้าถุงนมเพราะนั้นอันนี้ยิ่งไม่กระทบกระเทือนต่อต่อมน้ำนมกับท่อน้ำนมใหญ่คำตอบสรุปของหมอก็คือว่าถ้าเราทำอย่างถูกเทคนิคโดยหมอผู้ชำนาญหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับจะไม่มีผลเลยกับการให้นมบุตรนะครับ